โอ้ย ลึกเลยอะ กลับมาไม่ได้แล้ว ลึก ค่อยๆประคองเอาอะ สมาธิหลุดง่ายไปหน่อย ก็แค่ดึงให้อันดับมันขึ้นมาอย่างน้อยก็ให้ติด shoot off ก่อน แต่ถ้าถามว่า1 ใน 3เนี่ยไม่ทันแล้วไม่น่าทันแล้วเมื่อวานเสียหายเยอะ นักกีฬาหัวยิงดี อันนี้แค่ ดึงยกตัวเองให้สูงขึ้นมาอีกเพราะว่า2 stage เช้าทำได้ดี กำลังใจมาแล้วเหลือ stage สุดท้าย ต้อง แลก
Are you ready? Stand by. Clear hammer down. Open action. โอเค Next clear time 1492 Exhibit unload and show clear.
92
ต้องแลกแล้วแหละ
คือของผมเนี่ยพอยิงชุดซ้ายเสร็จใช่ไหมแทนที่วิ่งเข้าหน้าต่างขวาใช่ไหม ไม่เอาเอามา3อันขวาเลยเอาทางขวาแล้วช่องหน้าต่างอ่ะมันก็1 2 3แล้วหันซ้ายไง
Are you ready?
คือมันระยะทางมันไม่ได้ต่างหรอก
Ready.
You finish unload and show clear มั่นใจจริง ขอบคุณครับ
3 2 2 3 3 2 2 3จะมาเอ้ยอะไร
50
3 2 2 3
Stand by. คุณศิริวุฒิชนะครับ คุณศิริวุฒิชนะครับ ครับ คุณภูดิต
เตรียมตัวเพื่อ shoot off ในรอบคัดเลือกก่อน เจอกับพี่กระเชนนะ มือตึงอะ
มีเบามือให้ป่ะครับ
ไม่เบาครับ ตอนแข่งก็เบามาเยอะแล้ว
นี่ครับจุดเปลี่ยนนะครับ
คู่ที่หนึ่ง
กระเป๋าเงินวันนี้
ไม่เหลือ
กระเป๋าแม่ของมา เหลือแค่นั้นก็จับ
ก็เหลือ3
แม่งเบี้ยวหาย
Are you ready? Stand by. คุณกระเชนชนะครับ ต่อไปคุณพิรุณกับคุณรัชเศรษฐ์
มันจะมีได้ไงก็ไม่ได้ขึ้นลำอ่ะ
ลืมพี่ลืมขึ้นลำป่ะผมก็ลืมขึ้นลำ
ไม่พี่เจนขึ้นหรือพี่แทนตี
โอ้เสียบแม็กไม่ถูกลูกแม็กพูด
ไม่ได้ขึ้นลำ
อาโอกวนเนี่ย
ใช่แล้วผมก็หันไปมองพี่ด้วยก็ไม่ได้ขึ้นลำอีกเหมือนกัน
ต่อให้ใช่ไหม
โอ้จะได้จริงนะตอนนั้นจะได้จริงจะเอาจริงๆอ่ะจะได้เลยแหละ
ได้เลยเหรอวะ
คือจะได้เลยก็พี่เชนทำไปแล้วอ่ะ เราจะได้เหมือนกัน เพราะที่ฝรั่งเศสมันทำได้ไงยกเปิดเปิดเปิดเราก็ดูอยู่ เสียดายวะ อยากได้ อะไรอย่างน้อยก็เดย่าเข้าชิงไว้
พี่อ่อน
คุณคเชนชนะไปนะครับ
ราคาออกมาตั้งแต่แรกแล้ว ราคามาตั้งแต่แรกแล้ว ยอดแม่ หมดแล้วหมดแล้ว
จบแล้วครับ จบการ shoot off ขอขอบพระคุณ ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ
เอกครับพื้นๆครับ เจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกิน เฮ้ยเดี๋ยวขออีกข้างคุณเชนหน่อยดิเป็นยังไงวะ
อยู่ฝั่งนู้นนี่โหแบบล็อกไปแล้ว
มา ผม นี่กลางเลยหลบให้บอสหน่อยครับหลบให้บอสหน่อยครับ ให้รอบบอสหน่อย จบไปแล้ว ก็ ผลงานก็ตามที่เห็น <laughs> ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยดีจัดว่า ต่ำกว่าที่คิดแล้วเก่งไว้แต่ก็ยอมรับจริงครับว่า ระดับหัว เขามาตรฐานยังดีอยู่ ไม่ตกไม่หล่นเลยอยู่ในเกมได้ตลอด แต่ว่า เราอ่อนนี่ครับประสบการณ์ ขนาดคิดว่าเตรียมตัวมาดีแล้วทั้งปืนทั้งกระสุน แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยๆอยู่บ้างแต่ว่าเป็นเล็กน้อยที่มันลึกพอ เตรียมตัวเรื่องของการจัด World Shoot แล้วเนี่ย RO ของสมาคมเองก็ต้อง ทำการอบรม มันจะมี ข้อบังคับกติกาบางส่วนบางจุดที่ต้องมานั่งอบรมกันและทำความเข้าใจกันใหม่อย่างเช่นท่าสตาร์ท ที่เป็นท่าบังคับ เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำหรือข้อได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยทุกคนต้องท่าสตาร์ทเหมือนกัน แต่ว่า ผมอาจจะเผลอ ยืนแบบที่เคยยืนแล้วพอถึงเวลาทางโอเขา เตือนให้อยู่ในท่าที่ถูกต้องแล้วทำให้แผนเราแตก ตอนนั้นเราก็รีบด้วยครับรีบด้วย รีบเองลนเองคิดว่าแผนตอนนั้นมัน ฉีกที่สุดแล้วมั่นใจว่ามันต้องเรียกคะแนนเรียกเวลาคืนได้ ก็เลย สติหลุดครับ อย่าหาทำ <laughs> ก็สู้กันใหม่ครับแต่ว่าปีนี้ น่าจะเหลือแมตช์ ที่ สนามปากน้ำ แล้วก็เป็นข่าวดีของทีมเดย่าครับอาจจะได้สมาชิก มือดีๆมาเพิ่มเดี๋ยวรอดูการดิวนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ฝากติดตามฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ คราวหน้าที่ไหนเดี๋ยวติดตามอีกทีขอบคุณครับ